ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆหมูๆทั้งหลายด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aummer Gaming นะวันนี้นะผมจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Slam Dunk นะครับหรือว่าเกมมาใหม่นั่นเองนะหรือว่าเกมชุดบาสนี่แหละนะซึ่งคลิปที่ผมทำเนี่ยผมได้ทำการอ่านแล้วนำไปพากย์อะไรนะครับผมก็จะทำให้สุดเต็มความสามารถนะซึ่งถ้าผมเล่นไปแล้วพากย์ไปคือมันพากย์ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเสียงนิ้วมันเข้าไป ในตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวมันจะรบกวนนะครับผมเพราะว่าเสียงนิ้วกับไมค์เนี่ยคือมันดังแรงมากนะผมก็ไม่อยากเอาแบบเล่นสดๆไปให้ดูเนาะเพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงเกมด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะไปกันเลย เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยผมจะเล่นเป็นเจ้าตัวโคงูเล่นะครับผมทีมเราก็จะมีอาคางิแล้วก็โอเอคุสานะครับเอ้ยไม่ใช่ดิอูเอคุสานะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าผมไม่รู้จักสักตัวละครเลยนะครับเพราะไม่เคยดูนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเล่นไม่โหดหรือเล่นไก่ไงก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นการกดธรรมดานะครับยังกดแรงไม่ได้นะเพราะผมเพิ่งเล่นเกมที่3นะครับก็หัดมานิดหน่อยแล้วนะ โอเคมาดูซิว่าใครจะแย่งบาสได้นะครับผมและจังหวะนี้เริ่มเป็นที่เรียบร้อยครับผมบาสลอยขึ้นมาเรียบร้อยฮะตกเป็นฝั่งของฝ่ายตรงข้ามฮะแล้วฝ่ายตรงข้ามชูตบอลเข้าไปฮะเออไม่ใช่ดิชูตบาสเฮ้ยแล้วยังไงอาคางิแย่งได้อาคางิส่งมาให้เราเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเราต้องออกวงกันฮะจังหวะนี้ อูเอคุซาอูเอคุซาส่งมาเรียกบอลจากเพื่อนส่งมาเพื่อนส่งมา เรียบร้อยฮะแล้วจังหวะนี้เราต้องลีกหลอกแล้วก็ชูตเปลี่ยนทิศทางปึ๊บ เรียบร้อยครับผม2แต้มโอ้โหชิวๆเลย ฝั่งนู้นว่าคือต้องบอกนะครับว่ามันไม่เจอบอทแล้วนะมันก็จะเจอเป็นแต่คนนะครับผมโหย <laughs> เรียบผมเอ้าชนะเฉย เออไม่ใช่ดิฝั่งเขาได้เฉย โอ้โหบอลออกนะครับผมโอเคจังหวะนี้ผมส่งให้อาคุงิฮะ อาคางิยังไงในจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนเราทำอะไรวะนะ ยืนนิ่งโอ้โหแล้วลูกบอลอยู่ที่ผมฮะและจังหวะนี้ลีกหลอกมาอีกทีแล้วเปลี่ยนทิศทางชุด ฮึบ เรียบร้อยครับผม4แต้มมาจังหวะนี้โอ้โห ชุดไปได้4แต้มเลยครับเราถือว่าสวยฮะ และฝั่งตรงข้ามพาส่งให้ใครแล้วเขาชุดหรือเปล่า ฮึบบล็อกไม่ได้อึ๊บก็บล็อกไม่ได้อีกตอนนี้บอลอยู่กับอาคางิครับเราออกนอกเส้นชัยก่อน อูเอคุซาส่งมาเพื่อนเดี๋ยวเราทำแต้มให้เองจังหวะนี้บอลหลุดมือของอูเอคุซาและยังไงฝั่งนู้นชุดมาอาคางิบล็อกหรือเปล่าอาคางิบล็อกไม่ได้ผมก็จะวิ่งไปบล็อก ฮึบ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยและจังหวะนี้ของเขาชุดมาฮึบและอาคางิบล็อกได้หรือเปล่าบล็อกไม่ได้ว่ะ โอ้โหและบอลอยู่ที่ผมฮะและต้องวิ่งออกจากเส้นนี้ก่อนครับผมจุกไปจุกมาฮะออกเส้นได้แล้วก็กลับเข้าไปฮะแล้วก็เปลี่ยนทิศทางชุดฮึบ พึบเรียบร้อยครับผม6แต้มชิวๆไปดี ก็มาดิครับ แล้วฝั่งนู้นครับบล็อกซ้ายบล็อกขวาฮะจังหวะนี้ผมต้องวิ่งไล่เฮ้ยทำไมผมแย่งบอลไม่ได้ว่ามันแย่งยังไงนะถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะโอ้โหแล้วผมก็บล็อกฮะจังหวะนี้อาคางิก็บล็อกผมก็งอก บล็อกไม่ได้ฮะแล้วเขาชุดมาฮึบโอ้โหเกือบได้นิดเดียวไม่ได้ โอ้โหเรียบร้อยครับตกเป็นฝ่ายของตรงข้ามไปนะครับแต้มนี้ จังหวะนี้ส่งบอลให้เพื่อนดีกว่าเราต้องส่งให้อาคางิครับเพราะว่าโอเอคุสะเหมือนจะเล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะฮะและจังหวะนี้ อาคางิโอ้โหไม่โดนว่ะ จังหวะนี้โอ้โหเอ้าบอลอยู่กับอาคางินี่ว่ะแล้วก็โอเอคุสะนะครับผมทำพลาดไปนะไม่ใช่โอเอดิอูเอคุสะจังหวะนี้ผมก็บล็อกครับวนไปวนมาแล้วเขาชูดโอ้โหเรียบร้อยครับ6แต้มเท่ากันแล้วชิบหายแล้วไง อูเอคุสะส่งมาเพื่อนเราอยู่นอกขอบ โอ้โหและอาคางิเหมือนจะโชว์ค่ะและชูดเข้าไปเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม 8-6 โอ้โหถือว่าทำสวยนะฮะ เริ่มต้นขึ้นฮะจังหวะนี้ประกบตัวที่เป็นสีเขียวก่อนละกันนะ ไม่ได้ส่งบอลหรอกผมบอกเลยโอ้โหแล้วเขาชูดมาโอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะ 8-8 แล้วนะครับตอนนี้สูสีจัดเลยฮะ เอ้าฝ่ายตนบอลออกอีกแล้วเหรอ แล้วตอนนี้อาคางิครับเลี้ยงหลอกสายไปแล้วยังไงฮึบโอ้โหเฮ้ย10แต้มพอดีเลยนึกว่าฝั่งตรงข้ามบล็อกได้นะครับ โอเคจังหวะนี้ผมก็จะไปแย่งอีกรอบโอ้โหแย่งไม่ได้เลย บล็อกมาหนึ่งทีอาคางิโอ้โหอาคางิไม่ช่วยบล็อกชิบหายและเป็นฝ่ายของเขาได้ครับ10-10แล้วครับโคตรจะตึงส่งบอลให้อาคางิไปฮะจังหวะนี้อาคางิจุกหลอกซ้ายหลอกขวาและชูเข้าไป dunk เรียบร้อยครับผม12แต้มโอ้โหชิวๆฮะจังหวะนี้ โคตรตึงโคตรตึงโอ้โหแย่งบอลยากมากเลยว่ะเฮ้ยทำไมอาคางิเขายืนนิ่งวะโอ้โห12แต้มชิวๆเลยฝั่งนู้นจบจัด โอเคอูเอคุสะส่งมาให้เราเพื่อนโอ้โหแล้วจังหวะนี้อูเอคุสะครับแล้วเหมือนจะโชว์และส่งให้อาคางิครับและอาคางิยังไงส่งให้ผมมาโอ้โหแล้วส่งพลาดแล้วส่งอีกครับส่งไม่โดนฮะจังหวะนี้แล้วบอลตกอยู่ไปอยู่ของฝ่ายตรงข้ามครับแล้วฝ่ายตรงข้ามใช้ ulti มาครับโอ้โหลูกบาสชูดมาแต่ไกลแล้วครับโคงูเระนะครับผมโอ้โหใช้ ulti มาแต่ไกลเลยเพื่อนๆและอาคางิส่งลูกบอลให้ผมฮะจังหวะนี้ต้องจุกรอฮะแล้วก็เปลี่ยนทิศทางชูดฮึบฮึบเรียบร้อยครับผม14-15โอ้โหสภาพ สวยเลยคือต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้จักว่า ulti มันใช้ตรงไหนนะผมก็เลยไปดูคลิปของพี่กายหงิดมานะครับแล้วก็ได้รู้ว่าตรง ulti มันก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือพลาดจัดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราส่งบอลให้อูเอคุสะบ้างนะครับผมบางทีเขาอยากเล่นนะ โอ้โหแล้วอูเอคุสะค่ะยังไงส่งบอลให้อาคางิแล้วอาคางิส่งมาให้เราแล้วเรา slam dunk ได้หรือเปล่าปึ๊บ โอ้โหแม่งไม่ได้ตรงขอบพอดีและได้บอลอีกทีครับจังหวะนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับอาคางิปึ๊บ เรียบร้อยครับผม16-17ฮะมาดีมาดีโคตรตึง โอเคฮะแล้วฝ่ายตรงข้ามลิกหลอกมาและอาคางิเลือกที่จะไปบล็อกและบล็อกได้หรือเปล่าบล็อกไม่ได้ฮะเรียบร้อยโอ้โหและอะไรแจ้งเตือนฮะและเป็นฝ่ายของตรงข้ามได้ไปครับ19-16แล้วนะ โอ้โห แล้วอูเอคุซาครับ และเหมือนจะโชว์ฮะ และโดนแย่งบอลฮะ และบอลมาอยู่ที่เราฮะ และจังหวะนี้ส่งบอลให้อาคางิครับ และอาคางิอยู่ใกล้ประตูที่สุด และอาคางิส่งให้อูเอคุซาและส่งให้ผมฮะ และจังหวะนี้ชุดเข้าไป เรียบร้อยครับผม 18-19 โอ้โห แต้มก็สูสีจัดเลยนะครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ โคตรตึง และฝ่ายตรงข้ามชุดมาแต่ไกล ยังไง โอ้โห อาคางิบล็อกไม่ได้ ผมก็บล็อกไม่ได้ฮะ และบอลอยู่ที่อาคางิครับ เออไม่ใช่บอลลูกบาสนะครับ โอ้โห และอาคางิโดนแย่งบอลฮะ และบาสก็อยู่กับเรานะฮะ แล้วต้องออกเส้นก่อน เดี๋ยวผมต้องทำแต้มนะฮะ จังหวะนี้ลิกหลอกไปแล้วก็เปลี่ยนทิศทางชุด อึ๊บ เรียบร้อยครับผม 20-19 ครับ และเหลือเวลา 14 วินะครับผม จะทันหรือเปล่า ฝ่ายตรงข้ามก็มีโอกาสพลิกเรานะ ถ้าเขาชูดเข้านะครับผม และจังหวะนี้อาคางิฝ่ายตรงข้ามเปิด ulti ครับ โอ้โห dunk เป็นที่เรียบร้อยครับ และแต้มจะบวกขึ้นเท่าไหร่ โอ้โห บวกขึ้นตั้ง 2 เลยนะครับ เออ บวกขึ้นตั้ง 3 เลยนะ 21 แต้มเลยนะ และอาคางิเราก็ใช้ ulti ครับ แต่ทันหรือเปล่า ทันครับเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ โอ้โห 22-21 แล้วเหลือเวลา 6 วิครับ ถ้าเขาทำแต้มได้คือเขามีโอกาสชนะเรามาก และเขาทำได้ครับผม โอ้โห แล้วจะทันผมหรือไม่เนี่ย เหลือเวลา 3 วิ ต้องรีบส่งบอลฮะ ให้อาคางิเขาทำนะ ทันหรือเปล่าวะ โอ้โห ไม่ทันครับผม ห่างกันแค่ 1 แต้มเองนะ เสียดายจัดเลย <laughs> จบจัดเลยนะครับ พยายามเข้า โอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปฝึกให้มันโหดขึ้นนะเพื่อนๆนะ รู้สึกว่ากากมากเลยนะครับ บล็อกอะไรก็ยังไม่เป็นนะ ใช้ ulti ก็ยังไม่เป็นนะ shooter เราก็ทำไปได้ 14 แต้มนะครับผม โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ได้ SVP ด้วยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปจบนะ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมพากันกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Aummer Gaming เลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย